สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้เนื้อโคขุนแดดเดียวทอดหอมๆขาดบ่ได้เป็นน้ำพริกตาแดงแมงดาครับอื้อหือบอกได้เลยว่าเข้ากันมากเนาะสองตัวนี้เข้ากันดีขนาดผู้ใดมักก็ไปสั่งได้นะบ่าววันปักไว้ในตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยครับผมในต่อต่อเด้อผู้ใดอยากกินก็ไปสั่งเอาครับผมใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆนี่อยู่บ้านคือเก่าบรรยากาศธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ อู้ย นี่ล่ะเมนูเปลืองข้าวข้าวเหนียวบายใส่เป็นเนื้อติดมันผสมกันเนาะพี่น้องเนาะกับเนื้อล้วนๆนี่ล่ะใส่กับน้ำพริกตาแดงนี่ อื้อหือ อื้อหือ น้ำพริกตาแดงกับเนื้อทอดบอกได้เลยว่า เด็ดมากเข้ากันดีขนาดเอาแบบติดมันสักหน่อยใส่เข้าไป นี่ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โฮ จี๊ดจ๊าดจัดจ้าน หอมเครื่องบักคัก อื้อหือ สั่งเนื้อติดมันต้องสั่งน้ำพริกมาคู่กันนะพี่น้องบอกได้เลยว่าเด็ดอีหลีเข้ากันดีขนาด อื้อหือ แนะนำได้เลย สั่งเนื้อแดดเดียวมาสั่งน้ำพริกตาแดงมาพร้อมนะครับพี่น้อง เข้ากันมากนี่ แบบนี้ อื้อหือ นุ่ม เนี่ยเนื้อนุ่มมาก บ่เหนียวเด้ อื้อหือ เมนูเปลืองข้าว แซ่บ ฟินขนาด เนื้อมันนุ่มครับพี่น้องครับ รสชาตินี่บอกได้เลยว่าเด็ดมาก หอม แซ่บ นัวดีขนาด อืม ช่วงนี้ฝนตก หน้าฝนบรรยากาศดีครับ เขียวชอุ่มเลย อืม มักมันมันจั่งซี้ <coughs> แซ่บครับพี่น้อง ข้าวหมดติ๊บพู้นล่ะ <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับ จะได้แซ่บครับผม เนื้อโคขุนแดดเดียวย่างหอมๆทอดหอมๆหรือจะอบก็ได้นะครับ ได้ได้หมดครับผม ใส่กับน้ำพริกตาแดงของเดลีนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นมาให้สั่งเป็นคู่กันจั่งแซ่บเนาะสั่งมาอันเดียวก็ได้แต่คันสั่งคู่กันนี่บอกได้เลยว่าแซ่บอีหลีจั่งใดก็ฝากด้วยนะครับมื้อนี้วันก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ